นางสาวสุนันทา กังวาลกุลกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือ DITP เป็นประธานแถลงข่าว เตรียมความพร้อมจัดงานแสดงสินค้า อัญมณีและเครื่องประดับ Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับโลก โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพันสามร้อย บริษัท สองพันแปดร้อย คูหา มากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมชมงานมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ราย และสร้างมูลค่าการค้าได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
เป็นวันที่ที่ที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะ ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะ ได้ร่วมมือกับทาง GIT ในการที่เราจะจัดงาน Bangkok Gem and Jewelry Fair ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ ซึ่งเราจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ก็ปีนี้เราถือว่าเป็นปีพิเศษค่ะ ครั้งนี้ด้วยโดยเฉพาะครั้งนี้เพราะว่าเราเหมาทั้งศูนย์สิริกิติ์นะคะ เนื่องจากว่างานของเราที่จัดมาตลอด สี่สิบ ปีเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง แล้วก็มีผู้เข้ามาร่วมงานกับเราทั้ง Exhibitor ทั้ง Visitor นะคะ เข้ามาร่วมงานกับเราเยอะมากจนทำให้เราจะต้องขยายการใช้พื้นที่ของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยเต็มพื้นที่ ปีนี้เราก็คาดว่าจะมีผู้เข้ามาร่วมชมงานเนี่ยประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รายนะคะ แล้วก็มีการเอ่อออกบูธงานแสดงสินค้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองพันแปดร้อย คูหาจาก หนึ่งพันสามร้อย บริษัท ยี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลกนะคะ ก็ถือเป็นงานที่เป็นความภาคภูมิใจของกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยด้วย เพราะเราตอนนี้เราถือว่าเราเป็นหนึ่งในสี่ของงานทางด้านอัญมณีและเครื่องประดับที่สำคัญของโลกค่ะ งานปีนี้เนี่ยเราถือว่าเราจัดอย่างยิ่งใหญ่มาก เพราะว่ามีผู้เข้าร่วมงานเยอะมาก ในส่วนของประเทศไทยเราเองเนี่ยอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญ แล้วที่ประเทศไทยเราได้รับความไว้วางใจ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน เอ่อไม่กี่แห่งในโลกนี้ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ซื้อผู้ขายทั่วโลก เพราะว่าอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของเราเนี่ยนะคะ มีการทำงานครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ แล้วเรามีบริการทั้งในเรื่องการออกแบบการผลิตตามเอ่อคำสั่งตามใบสั่งเนี่ยนะคะ รวมทั้งสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากก็คือว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง เรียกว่าเป็นหนึ่งในโลกดีกว่าค่ะ ยืนหนึ่งในเรื่องของการค้าพลอยสีของโลกนะคะ ก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยค่ะ คือต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะ เราไม่ประมาทค่ะ แล้วก็เราทำงานกันไม่หยุดนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะหาตลาดใหม่ๆ เข้ามาช่วยผู้ประกอบการนะคะ เราพยายามที่จะขยายตลาดไปในจุดที่เราคิดว่าน่าจะมีโอกาสมากขึ้น แล้วก็ตลาดเดิมเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ ตลาดเดิมเนี่ยเราก็เน้น ลงจุดที่ที่เรียกว่าตรงจุดตรงประเด็นมากขึ้น เราจะไม่ขยายวง แต่ว่าเราจะใช้วิธีเจาะลึกนะคะในพื้นที่ แล้วก็เจาะลึกในสินค้าในรายสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมั่นใจค่ะว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยเราก็คงยังสามารถที่จะเติบโตได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าทางด้านผู้ประกอบการทางด้านอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยต้องต้องถือว่าท่านมีความเข้มแข็งมาก อย่างที่เรียนให้ทราบเนี่ยนะคะว่าอุตสาหกรรมเราเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ครบวงจรอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้เนี่ย มากกว่าแปด แปดแสนรายนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ โตมาก แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราก็ไม่เป็นสองรองใครเราสามารถสู้ได้ค่ะ